สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับบ่าวเกรียง ชาแนล เหมือนเดิมครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา กินต้มอึ่งพี่น้อง ร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด็ดต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ย ไหมพี่น้อง มาพี่น้อง ต้องเอาหลาย ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ย อึ่งตัวใหญ่แน่ตัวน้อยแน่พี่น้อง ไข่ก็มีแน่บ่มีแน่พี่น้องเอ้ย นี่ครับกับ ไข่ต้มยางมะตูมพี่น้อง กับแจ่ว พริกเผาพี่น้องเอ้ย กับผักลวกอยู่ข้างล่างพี่น้องเนี่ยผักลวก นะพี่น้องข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเป็นจิ๊บ วันนี้ มันมีแนวแก้พี่น้องเอ้ย มันมีแก้ข้าวเลยพี่น้อง มาพี่น้อง เข้าท่าพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องจวดเลยสำหรับบ่าวเกรียงไม่ต้องเบาหลายนะพี่น้อง จวดครับ ผู้เข่าก็ห่อนพี่น้องเอ้ย เข่าก็ห่อนตั้มแจ่วก็ห่อนไป ต้มอึ่งไหม เขาท่ากันเลือดพี่น้องเอ้ย แจ่วเลยพี่น้อง ขอท่าพี่น้องเอ้ย โอ้ห่อนพี่น้อง
เย็นวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เขามีปัญหากันนะครับ ก็ออกจากบ้านไปเพื่อจะไปหาเพื่อนที่เรากัน ซึ่งใกล้กับ จุด เกิดเหตุจุดรีสอร์ทนะฮะแต่เขายังไม่ได้ไปที่รีสอร์ทนะยังไม่ได้ไปตามหาเมีย จนเช้า 14 มิถุนายนอีกวัน หนึ่งวันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวานนี้แต่เช้าเลยนะฮะ 7:22 น.กล้องวงจรปิดในพื้นที่ถนนที่บ้านของชาวบ้านเนี่ยจะเห็นรถของ โจ้นะฮะขับออกจากบ้านไปอีกจากนั้นกล้องวงจรปิดทางเข้ารีสอร์ท ของ เพื่อน ภรรยาผู้ตายนะฮะจะเห็นว่าโจ้นี่ขับรถฟอร์จูเนอร์นี่ฮะ ออกจากบ้านมา เพื่อจะไปตามหาภรรยาแล้ว นะครับจนกระทั่ง 17:40 น.กล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับจะเห็นรถกู้ภัย ขับเข้าไปนี่คือตอนที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วนะฮะ ก็ขับเข้าไปเพื่อจะไปรับโจ้ที่ถูกยิงเนี่ย ไปโรงพยาบาล แต่สุดท้าย ไม่ทันนะครับคุณผู้ชมครับ
ไข่ยางมะตูมพี่น้องเอ้ย
ก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วเขาก็เสียชีวิตนะฮะ แม่ ภรรยาของผู้ตายนะฮะก็คือแม่ยายนะครับบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คนก่อเหตุทำเกินไปหรือเปล่า เอาปืนมายิงลูกเขยเธอจนเสียชีวิต ยอมรับว่าลูกเขยเธออารมณ์ร้อนนะปกติก็ชอบชนไก่นะชอบตีไก่ เขาจะได้ฉายาว่าโจ้ไก่ตีแต่ไม่เคยทำร้ายใครไม่มีปืนด้วยแต่ชอบขู่ว่ามีปืน ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องผัวเมียเนี่ยควรจะปล่อยให้เขาเคลียร์กันเอง
โอ้พี่น้องฮอต
ว่าก็เกินกว่าเหตุอยู่ดอก ก็บ่เอาซะถึงตายเด้
มีไข่อยู่พี่น้องไข่นิดหน่อย
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ฮอต
เออแม่นกับผัวกับเมียเขาก็ทะเลาะกันเป็นธรรมดา เรื่องของผัวเมียเขา
เอาเป็นว่าตำรวจก็ได้ตัวคนก่อเหตุไว้แล้วนะครับแล้วก็แจ้งข้อหาณขณะนี้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนที่ลพบุรีนะคะมีพ่อตาค่ะเอามีดขอไล่ฟันลูกเขยเป็น10 แผลเลยนะคะไล่ฟันวิ่งเขาวิ่งหนีก็วิ่งไล่ฟันไปเรื่อยจนสุดท้ายเนี่ยลูกเขยตกคลองน้ำเสียชีวิตเขาบอกว่าเขาแค้นมานานแล้วค่ะเป็นแค้นสะสมเพราะว่าลูกเขยคนนี้เนี่ยชอบทำเบ่งทำกร่างใส่คนในบ้าน ทุ่ม 45เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภ.ลำสนธินะคะได้รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายในซอยต้นตาลที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นคอกวัวคอกแพะค่ะเจ้าหน้าที่พบร่างของ ขออภัยพบร่างของ นายป้อมนะคะอายุ36 ปีเป็นลูกเขย ของนายชาติชายค่ะ นี่คือผู้ตายนะคะ นายยงนามขุนทดคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าประมาณ 6:30 นายชาติชายเนี่ย เขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็เป็นคนก่อเหตุ กับนายกฤษดา ลูกเขยและเพื่อนบ้านอีก5 คนมาพูดคุยกันดื่มเหล้าด้วยกันดื่มไปได้แค่แป๊บเดียวเอง ยังไม่ทันได้เมาเลยสัก 3-4 แก้ว เขาบอกตอนทุ่มหนึ่งเนี่ย อยู่ๆนายชาติชายตัวพ่อตา ย่องไปคว้ามีดขอแล้วก็วิ่งเอาไปฟันลูกเขย ลูกเขยก็วิ่งหนีตายไปที่ริมคลอง เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามตะโกนห้ามนะคะ แต่นายชาติชายก็ไล่ตามไปทันแล้วก็เอามีดขอเนี่ยกระหน่ำฟันลูกเขยตัวเองจนตายคาคลองน้ำก่อนที่จะไปมอบตัวกับตำรวจ ลุงนงบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวพ่อตากับลูกเขยไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะไม่ได้มีการด่าทอด้วยไม่ได้มีการเมาพูดไม่เข้าหูอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วนายชาติชายคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนดีเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านด้วยซ้ำเพราะเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่เคยจะมีเรื่องกับใครเลย
ไข่พี่น้อง
แต่ในป้อมเนี่ย ชอบหาเรื่องคนอื่นโดยเฉพาะกับครอบครัวของตัวเองรวมถึงตัวพ่อตาและแม่ยายด้วยเขาก็เลยสันนิษฐานว่าหรือจะเป็นเรื่องแค้นฝังศพ
ผ่าดีพี่น้อง
พนักงานสอบสวนก็ลงพื้นที่สอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีก3คนนะคะทุกคนก็เล่าเรื่องตรงกับลุงนงนี่แหละว่าไม่ได้มีทะเลาะกันเลยตอนกินเหล้าไม่ได้มีการพูดกระทบกระทั่งกันด้วยซ้ำเลยคิดว่าน่าจะเป็นความแค้นที่เก็บมานานเพราะในป้อมเนี่ยชอบทำตัวกร่างกับคนในครอบครัว ทำให้นายชาติชายอาจจะระแวงเรื่องความปลอดภัยคนในครอบครัวหรือเปล่า คุณรุจิการค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่สภ.ลำสนธินะคะเป็นจังหวะที่ตำรวจมาคุมตัวนายชาติชายไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นายชาติชายบอกว่า เขากล้าทำเขาก็กล้ารับ เขาทำเพราะป้องกันตัวเพราะลูกเขยเนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้มีดแล้วก็ตาขวางใส่เขาตลอด ยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อนแล้วเพราะลูกเขยเวลาเมาแล้วชอบพาลชอบทำร้ายร่างกายลูกสาวเป็นประจำแล้วก็เคยทำร้ายแม่ยายด้วย ตัวเขาเองก็เคยมีปัญหากับอาของลูกเขยด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปขโมยรถคนอื่นบ้างอะไรบ้าง ลองฟังเสียงเขานะคะ
ถ้าไม่ทำผม ถ้าผมไม่ทำเขาเขาก็ทำผมครับ
ยอมรับผิด
ผมยอมรับผิดทุกอย่างครับ
แล้วหลังจากนี้คือถ้าลูกเมียเขาไม่ประกันทำไงต่อดีครับ
ก็ต้องติดคุกครับ
ก็ไปฟ้อง
ไม่ไปประกันหรอกไม่มีทางฟ้องผิดครับ ฟ้องทำแล้วครับ ไม่เอาแล้วแค่ขอโทษครับ
รับผิด
ครับ
แต่เขาบอกว่าจริงๆตรงนั้นเราไม่ได้มีปัญหาทะเลาะไม่มีเสียงทะเลาะเกิดขึ้นทำไมเราถึงไปคว้ามีดฟันได้
มองสายตาเขาตาเขาขวางอะไรกันอยู่มัน จ้องเขาอยู่ครับข้างหลังผมไปดูแลให้เขาผมกลับไม่ทันทีนี้เขาก็เลยไล่ฟันแม่ยายแหละ
หลังจากนั้นนายชาติชายก็ถูกคุมตัวเข้าห้องขังฝากเตรียมส่งฝากขังศาลพรุ่งนี้นะคะลูกสาวลูกชายภรรยาแล้วก็ญาติๆก็มาเยี่ยมค่ะทุกคนก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจโดยเฉพาะหลานๆนะคะมีหลานสาวอายุ11ขวบแล้วก็หลานชายอายุ13ปีค่ะ ญาติบอกกับทีมข่าวบอกหลานสองคนนี้นะนายชาติชายนี่รักม รักเหมือนลูกเลยเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ